สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้าที่ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่คิวซัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนุช วันนี้อิคิวซังพาท่านผู้ชมมานี่ฮะเราได้วัตถุดิบจากใครเอ่ย
AFM
AFM เนาะโดยที่ลุงเจเป็นคนนำมาให้เราเองเนาะ
นี่
นี่วันนี้มีอะไรบ้าง
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสก็มา ไส้กรอกชีส ไส้กรอกไก่ชีสอันนี้แค่กรอก4ชีสอยู่ใน
นี่
แท่งเดียวแล้วก็
สูตรเยาวราช
โอ้ลูกชิ้นปลาสูตรเยาวราชอีกแล้วนี่แบบรักบี้นะคือสั่งวันนี้เราจะทำเมนูก็คือ อะไรเอ่ยทอดลูกชิ้นปลาระเบิดบวกกับนี่อะไรนะ
นี่ หมูยอ ไก่ยอ
ยอไก่ ใช่ยอไก่พริกไทยดำแต่เราไม่เอามาทำเป็นอันนั้นนะเราจะนึ่ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะทำกันยังไง ที่แน่ผักสดเราพร้อมละมาเรามากินทำกันครับ
ไปครับ
เรามาถึงขั้นตอนการ ทำกันดีกว่าวันนี้เราจะทำแค่ห่อเดียวนะ
กินปลาระเบิดนะ
ใช่ทอดเลยครับเดี๋ยวแม่จะทอดปลาระเบิดนี่ ลูกชิ้นปลาระเบิดกินกับน้ำจิ้มเดี๋ยวอิคิวซัง รอนะรอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่หั่นอย่างนั้นเราจะหั่นแบบนี้วางอย่างนี้แล้วก็หั่นอย่างนี้นี่เหมือนกับที่เขานึ่งขายอ่ะอิคิวซังตอนหน้าหนาวอ่ะบนดอย Angkhang อิคิวซังเคยไหม ใหญ่ไปของดาว นี่
เราใส่แผ่น
ที่ไม่ขีดเส้นไว้
ได้ นะ ประมาณสัก2 เซนอ่ะ นี่ฮะ
ก็นับไปด้วย
หั่นแบบนี้ ใช่ ลบหน่อย
นี่ พอนี่
ครับ มาเป็นชิ้น
กินอันนี้ก็กินแบบนี้ก็ได้
ใช่เพราะว่ามันสุกแล้ว ทำแบบนี้ก็ได้ จริงๆก็ที่เรายำกินไงลูก ยำก็แซ่บไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาใส่ นึ่งไปนี้ว่าเราจะวันนี้เราจะ
หนึ่ง
นึ่งกันส่วนใหญ่เราจะไม่ทอดเพราะว่าวันนี้อีคิวซังเป็นอะไรนะ
วัด
หวัดใช่ไหมไออีกแล้วดูวันนี้แม่ทำการ นี่ฮะครัวซา โดนอีกแล้ว
พุทรา
<laughs> ครัวซาภาษาจีนยูนานเขาเรียกว่าครัวซา
ถ้าภาษาไทย
ภาษาไทยมีครัวซานั่นแหละ
ขุดซ่า
<laughs> นี่ฮะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ไอ้คิวซังเอามาวางในนี่เลยลูก
ซ่า วางนะวางเลย
เอาวางในถาดเลย
นี่นะ
ใช่ นี่หม้อเราต้มน้ำรอแล้วนะ มาเรียงเลยเอามาเรียงเลย งั้นขออนุญาตเตรียมก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย นี่ฮะวางเข้าไปยังหม้อนึ่งของเราแล้วนี่เต็มหม้อแล้วท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ไอขึ้นแล้วไอขึ้นแล้วไอซังนี่ฮะ ปลาระเบิดของเราก็พร้อมกันเลยเสร็จน่าจะพร้อมกันพอดีเลยนี่คือสั่งปิดฝานะครับฝาปิดอ๋อนี่ โอ้ยปิด นึ่งใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จละ
ใจอย่างนี้มีมะนาว
เรามาชิมกันครับผม
มะนาวเก็บไว้
เรียบร้อยท่านผู้ชม เมนูนึ่งของเราวันนี้เราจะกินแบบไดเอทนะส่วนพ่อก็จะกินแบบ
เออตัว ไหน
ไดเอทบ้างไม่เอทบ้างนะ <laughs> พอนึ่งเสร็จแล้วมันใหญ่มากท่านผู้ชมดู ว้าว อย่างใหญ่อย่างนุ่มเลยฮะวันนี้เราจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆเลยไม่รู้ว่าอีคิวซังจะกินได้หรือเปล่านะเพราะอีคิวซังไอเยอะเลย นี่แน่
สวัสดี
สวัสดีอะไรเหรอ
นี่
อ๋ออยู่นี่นี่อยู่โน่นครับนี่วันนี้เมนูเราก็เต็มโต๊ะเหมือนกัน เรียบร้อยมา เดี๋ยวตาม เมมันเลยนะเดี๋ยวกันครับ ว้าวเอาฮะอีคิวซังไม่ไหวละ อดไม่ไหวละ เป่าได้ร้อนร้อนร้อน โอ้โหไม่ร้อนเหรอ
ค่อยๆครับค่อยๆครับ
ค่อยๆนะค่อยๆนะมันร้อนนะ
เหงือกนะ
ถ้ามันร้อนมาเดี๋ยวลวกปากนะลูก ดูควันมันยัง ขนาดนี้เลยนะลูกบอกว่าไม่ร้อนจริง <laughs> เป่าด้วยนะ
ใจเย็นๆครับมีชิดข้างในนะ
ชีสมันจะร้อน
ครับเนี่ย
นั่นเยิ้มออกมาโอ้โหทะลักโอ้โห สุดยอดเลย ไงนุชชิมอะไรก่อนครับ
เนี่ย
โอ้ปลาระเบิด จิ้มกับอะไรเอ่ย
ทำเรียนสดนะกินเดือนหนึ่งอย่างเดียวนะครับ
ฮะ น้ำจิ้ม
หน้าตรงกลาง
ซอสพริกกับไข่อะไรนะซุกี้นั่นเองว้าว
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากกรอบไหม
มากค่ะ
ผมลองหา
รอบหน้านี่รอชีสบอลแล้วนะใช่ไหมคิวซัง
กินเส้นบอลนานละ
อยากกินชีสบอลนานละ ลุงเจชีสบอลต้องเข้าแล้วนะครับลุงเจ โอ้โหย้อยยืด
ค่อยๆครับค่อยๆจ่องตอนนี้นี่
อร่อย มีคนถูกใจหนึ่ง ตรามาเดี๋ยวพ่อมาชิมบ้างว่า
แต่ไม่พูดเนี่ยว่าแมววันนั้น
มาเลยค่ะ
ได้ฮะ ลองถือแล้วกัน เดี๋ยวนะขอเอา เมนูนี้แล้วกัน นี่มันคือ ยอไก่ โอ้ยมันหอมมาก วันนี้เราไม่ยำแล้วนะ เสียเวลา จิ้มกับอันนี้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ด ช่ำๆ
ทำเนี่ยเงินไปนะครับ
ช่ำๆครับช่ำๆ
ตายแล้ว
นี่ ยังไม่ทันจิ้มเลยคือซังเอ้ยกลิ่นซีฟู้ดขึ้นเต็มๆชิมนะ
อันนี้เหลือที่อยู่ในนาของ
กินกับผัก กินกับผักเลย
ผักจัง
เข้ากันมาก
มันไม่กินอะไร มันไม่กินอะไรบ้าง
โอ้โห
มาลงตัวกินกับซีฟู้ดอย่างนี้ อร่อย ชิมกันชิมกัน
แฮม
แฮมหมู โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริงๆ
ร้อนจริงไรจิก แฮมหมูน้ำจิ้มซีฟู้ด ที่กะหม้อขนาด นะขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับ มาให้แม่ชิมบ้างครับสำหรับ
แล้วแม่ต้องนำอะไรมันนะ
ยอไก่ ดู
กับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำครับ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากๆแกมกับผักสดๆนี่ เข้ากันมากเลยนะ ถึงพี่คิวสั่งชิมบ้าง
หอมหอม ดูค่ะ
บัวมันไม่ได้หาดมันตกในถังน้ำคนเดียวมัน
เอาดิ้งข้าวหวานเลยน่ารักอ่ะ
ใช่ แม่ถามว่าแมวเปียกได้ไง แมวตกน้ำ <laughs> ที่พ่อบอกว่าเมื่อกี้มันเข้าไปทำไมน่ะ อร่อยไหมครับ
จ่อนะ
สุดยอดสุดยอด
รสชาติมันไหมนะ
กินเยอะไม่ย่อยนะวันเนี้ย
ใช่ครับ
นะ
ไม่ต้อง
ไหนนุชชิมมันยอให้ดูหน่อยสิ
เมื่อก่อนน้องอุ้มก็บอด
ชอบกินไหมยอไก่
เนี่ยอะไรเนี่ย
ชิ้นให้หนึ่งชิมให้ดูหนึ่งชิ้น อ้าวจับเลย
มีชีส
โอ้ชีสเยิ้ม วันนี้เราจะได้กินไหมเนาะจะหล่นละ มายกไป เป็นไงรสชาติ
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
จ่ออ่ะเย็น
อร่อยมากเลยใช่ไหมไม่ต้องยำเลยเนาะ
วางช้อนแล้วก็ไข่นะ
รสชาติกลมกล่อม หวานมันในตัว
เขาสกรรมเล็กๆคือมันย่อย
มา สุดยอดมา งั้นขออนุญาตท่านผู้ชมกินก่อนแล้วกันนะครับ
โหตุ้งของบ่เสือ
ปิดท้ายกับไส้กรอก4ชีส นี่คิวซังกินกับข้าวจะหมดถ้วยแล้วท่านผู้ชม
ๆทำนิ่งๆ ทำนิ่งๆมา
อร่อยไหมครับพี่คิวซัง ตอบสิครับกับพังงกหัวผู้ชมไม่ได้ยินอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แซ่บอีหลีบ่ แซ่บแซ่บอีบ่
สักลายครับหนึ่งว่ะ
<laughs> ดูฮะไส้โอ้โหชีสทะลักเยิ้มออกมา
นี่
โอ้ โหยังร้อนอยู่นะคิวซังดูควันยังออกอยู่ระวังลวกปากนะ ค่อยๆกินลูก ร้อนไหม ไม่ร้อนเหรอ ไม่ยืด
ก็พอได้ถ่ายความ
อืมพอทายได้ห่อนอยู่
สุดยอด นี่ฮะวันนี้ของเราจะหมดถ้วยแล้วฮะเหลือ อีกนิดเดียวพ่อก็กินแต่หมดจานลืมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูวันนี้เรามีแกง อ่องปลาหรือว่าแกงปลานั่นเองฮะ จะเป็นแกงปลาที่เราใช้ปลาทอดคล้ายๆกับแปะซานะแต่ว่าไม่เหมือนรสชาติจากคนละแนวกัน อิคคิวซังกินอย่างอร่อยเลยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้น้องอิคคิวซังเนาะอย่าลืมอะไรนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางเลยครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศเนาะ แล้วก็มารีวิว
ลายให้ของเยอะๆหน่อยค่ะเห็น
อาหารเมนูอร่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับนุนุชบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย พ่อ
ครับผม
ให้ลุงเจส่งชิปบอลมาให้
โอ้ลุงเจอย่าลืมชีสบอลนะครับอีคิวสั่งแล้วนะถ้าไม่ส่งมาอีคิวซังมีงอนนะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดท้ายกันประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
พ่อหน่อยก็ได้นะอาจารย์นะ